น้ำหอมที่คุณเห็นอยู่ในมือผมตอนนี้ครับคือน้ำหอมที่ผมลำบากใจที่จะพูดว่ามันหอมหรือไม่หอมมากที่สุดตั้งแต่ผมเคยใช้น้ำหอมมาครับ สวัสดีครับผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับคลิปนี้ครับผมจะมารีวิวน้ำหอมออกใหม่ที่ออกมาตั้งแต่วันที่ 1 มกราที่ผ่านมานะครับซึ่งมาจากแบรนด์ที่ทุกคนเฝ้ารอครับเพราะเป็นแบรนด์ใหญ่มี director ด้านน้ำหอมที่ทุกคนจับตามองครับมันคือ New Look ครับจาก Christian Dior ครับ เป็นผลงานชิ้นที่ 3 หลังจาก francis kurkdjian ครับเข้ามาเป็น Perfume Creation Director นะครับผลงานแรกก็คือ Dior Rivera นะครับผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ 2 ก็คือ L'Or de J'adore ครับและ 3 New Look ครับซึ่งอยู่ใน line La Collection Privée คือ line Exclusive line Niche ของ Christian Dior นั่นเองนะครับผมเนี่ยมีโอกาสได้ใช้มาประมาณ 2 อาทิตย์ครับวันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่าอะไรคือ New Look ครับชื่ออะไรเนี่ย New Look หมายถึงอะไรนะครับ 2 กลิ่นเป็นยังไงครับโน้ตคืออะไรเวลาฉีดแล้วให้อารมณ์ความรู้สึกแบบไหนครับ 3 กลิ่นนี้ติดทนกระจายดีไม่ดีครับ 4 เหมาะกับใช้โอกาสไหนมากที่สุดและ 5 ครับความเห็นส่วนตัวสรุปสุดท้ายครับว่ากลิ่นนี้ผมรู้สึกยังไงไปพบกับ Full Review ของ New Look by Christian Dior ครับไปกันเลยครับ เรื่องนี้เราต้องย้อนกลับไปสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เลยครับในปี 1947 เป็นช่วงที่สงครามโลกเพิ่งจบสิ้นได้ไม่นานนะครับผู้ชายถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารหมดทำให้โรงงานผลิตอาหารผลิตอาวุธผลิตเสื้อผ้าเนี่ยใครต้องเป็นคนทำครับผู้หญิงนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครไป search ดูจะเห็นนะชุดผู้หญิงยุคนั้นจะเป็นโอ้โหเหมือนชุดหมีเลยอะใช้ผ้าน้อยๆเพื่อประหยัดทรัพยากรนะครับเน้นกระฉับกระเฉงทนทานไม่เน้นดีไซน์นะครับมีการเวียนเอามาใช้ใหม่อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับทำให้มิสเตอร์คริสเตียนดิออร์บอกว่าไม่ได้แล้วครับแฟชั่นแบบนี้มันไม่ work ครับสำหรับผู้หญิงนะเขาปฏิวัติวงการด้วยการทำคอลเลกชันหนึ่งขึ้นมาที่เน้นทรวดทรงผู้หญิงครับเห็น shape เห็นเว้าเห็น silhouette ของผู้หญิงนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบรรณาธิการของ Harper Bazaar ครับเห็นเข้านะครับแล้วก็พูดคำว่า oh it's such a new look คนก็เรียกว่า New Look เลยทันทีนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย Christian Dior เนี่ยก็ทำให้คอลเลกชัน New Look เป็นคอลเลกชันที่ปฏิวัติวงการแฟชั่นไปเลยแล้วก็ทำให้ปารีสเป็นศูนย์กลางของแฟชั่นโลกไปเลยนะครับซึ่งตอนออกมาเนี่ยการปฏิวัติอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีแรงต้านแน่นอนครับซึ่งสมัยนั้นเขาก็จะด่ากันว่าเอ้ยเพิ่งจบสงครามโลกมาไม่นานน่ะข้าวยากหมากแพงทำไมคุณใช้ผ้าเยอะมากในการทำเสื้อผ้าชุดหนึ่งนะครับบางคนก็จะพูดว่าเฮ้ยแบบทำไมคุณกลับไปยุคเก่าที่แบบต้องทรมานผู้หญิงใส่เหมือนคอเซ็ตแต่หลังจากนั้นด้วยการดีไซน์ silhouette ต่างๆนะครับก็ลบคำสบประมาทของคนได้นะครับแล้วก็ทำให้ New Look เนี่ยเป็นตำนานมาจนปัจจุบันนะครับเป็น iconic ของโลกแฟชั่นเลยก็ว่าได้พูดประวัติมานานครับย้อนกลับมาที่น้ำหอม New Look ครับให้คุณทายครับทำไมถึงชื่อ New Look ครับจริงๆแล้วเหตุผลเพราะว่ามิสเตอร์ฟรานซิส เคอร์จิอองครับอยากสร้าง New Look ของน้ำหอมในยุคปัจจุบันครับ เขาเนี่ยอยากทำน้ำหอมที่มันไม่เหมือนกับน้ำหอมอื่นในตลาด เขาต้องการรื้อใหม่หมดสร้าง new look เช่นเดียวกับแฟชั่นในยุค 1947 ที่ปฏิวัติวงการแฟชั่น อันนี้เขาต้องการปฏิวัติวงการน้ำหอมครับ แล้วคนก็ถามต่อไปอีกว่า เฮ้ยคุณเบิร์ตผมเคยเห็นน้ำหอม New Look ที่มีต่อท้ายว่า 1947 ย้อนไปปี 2 ปีที่แล้วจะเห็นนะ ตอนนี้เขาตัดออก ผมเดาว่าเขาไม่ต้องการสร้าง New Look ที่ไปอิงกับอดีตแล้วอะเป็น New Look ของปีนี้ครับเป็นต้นไป ซึ่งน้ำหอมปฏิวัติวงการได้จริงเหรอครับ เรามาดมกันครับว่ากลิ่นของ New Look เป็นยังไง เมื่อคุณฉีด New Look ปั๊บ คุณจะเป็นเหมือนผม ผมว่า80% 90%จะแบบ เฮ้ย อะไรวะ มันไม่เหมือนกับน้ำหอมที่คุณเคยดมมาก่อน โดยทั่วไปในชีวิต คุณจะรู้สึกว่ากลิ่นแบบนี้ niche มาก ออกมาจากแบรนด์ niche หรือเปล่า ทำน้ำหอมแบบ experimental หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาใช้โน้ตที่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีใช้เยอะแล้วนะครับ ซึ่งก็คือโน้ตที่มีชื่อว่าอัลดีไฮด์โน้ตนี้เป็นโน้ตหลักเลย ใช้อยู่ในน้ำหอมยุค 19 20 30 40 นะครับ เอากลับมาใช้ใหม่ เพื่อต้องการสร้างกลิ่นที่มันเป็นเอกลักษณ์ร่วมสมัย ซึ่งอัลดีไฮด์เนี่ยเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกของเวลาคุณบีบเปลือกส้มจี๊ดมันจะมีความฉุนฉุนสดชื่นอะไรสักอย่างขึ้นมา บวกกับความรู้สึกสะอาด soapy สบู่สบู่ 2 middle note ที่สำคัญมาก ๆ ของกลิ่นนี้ครับ คือ frankincense หรือว่ากำยานนั่นเองนะครับ จะให้กลิ่นของความ churchy เหมือนเวลาเราเข้าไปในโบสถ์ที่เขาจุดกำยานแล้วแกว่งกลิ่นนั้นแหละครับ คือบางทีเขาก็ใช้ frankincense เข้าไป คือจะให้ความรู้สึกของความศักดิ์สิทธิ์ holy luxury เพราะมันจะ associate ความเป็นยุโรป mysterious ความลึกลับซับซ้อน smoky ควันควันให้ความรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครเคยไปพิธีภาษาจะเข้าใจ และโน้ตที่ 3 ที่มีอยู่ในนี้ครับ คือ amber ซึ่ง amber ในนี้จะมาหลังจากนั้นประมาณ 6 ชั่วโมงเป็นต้นไป นึกง่ายๆ มันคือกลิ่นของวานิลาบวกกับยางไม้กลิ่นไม้ไม้หวานๆที่แบบไม่เยอะหวานในคอไม่ใช่หวานแบบขนม แล้วก็โยงที่เรื่องต่อไปครับ เวลาฉีดเนี่ยกลิ่นมันให้อารมณ์แบบไหน คือผมจะบอกเลยว่าฉีดแล้วจะให้ความรู้สึก luxury เหมือนเวลาเราเข้าไปในโบสถ์มิลานแล้วมีแบบหินอ่อนเย็นๆ แล้วเขากำลังทำพิธีมิซาแล้วแกว่ง incense อะไรให้ความรู้สึกอย่างนั้นนะครับ บวกกับกลิ่นอัลดีไฮด์ที่จะให้ความรู้สึกของความสดชื่นสะอาด 2 คือเป็นน้ำหอมที่กลิ่น niche คือเราดมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้ในน้ำหอมทั่วๆไป แตกต่างมีเอกลักษณ์มากๆ แต่ไม่ complex สำหรับผม เทียบง่ายๆเหมือนกับเสื้อผ้าสีเทาๆเรียบๆแต่เน้น silhouette การดีไซน์แบบโครงสร้างให้ feel นั้นเหมือนกลิ่นนี้ที่ผมรู้สึกว่าเขาใช้ ingredient ไม่เยอะ แต่เน้นฝีมือในการปรับโครงสร้างหรือสัดส่วนให้มันพอดี 3 กลิ่นเนี้ยไม่หวานเลยจะออกไปทางสะอาด แต่เป็นสะอาดที่ smoky ควันควันนิดๆสบู่นิดๆความรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ซึ่งถ้าจะไปเทียบเคียงกับน้ำหอมที่ผมเคยดมมาทั้งชีวิตเนี่ยมันไม่มีกลิ่นไหนเหมือน แต่กลิ่นที่จะอยู่ใน category คล้ายๆกันก็คือเน้น incense หรือเน้นอัลดีไฮด์เนี่ยก็จะเป็น 724 ของ Maison francis kurkdjian คือแบรนด์ของเขาเองนะครับ แต่ตัวนั้นเนี่ยจะไม่เน้นกำยาน จะไปเน้นอัลดีไฮด์เลยก็จะกลิ่นแบบเหมือนเวลาเราบีบส้มจี๊ดสบู่สบู่ waxy waxy หน่อยนะครับ 2 L'Orpheline ของ Serge Lutens กลิ่นนั้นจะไม่ผิดจะไม่มีอัลดีไฮด์ด้วยจะไปเน้นทางกำยาน แบบเวลาเข้าโบสถ์ holy ศักดิ์สิทธิ์ European นะครับ 3 อาจจะเป็น Byredo Blanche กลิ่นออกแนวสะอาด clean clean ตัวนั้นก็จะไปเน้นอัลดีไฮด์นะครับ ซึ่งเท่าที่พูดมาเนี่ยก็จะไม่มีตัวไหนที่ผสมทั้งอัลดีไฮด์ทั้ง incense balance กันแบบนี้นะครับ มาถึงเรื่องความติดทนและการกระจายครับ ผมรู้สึกว่าความติดทนเนี่ยอยู่ประมาณ 9-10 ชั่วโมง สบายๆ เพราะว่าด้วย incense อัลดีไฮด์ amber ทั้งหลายเนี่ยค่อนข้างมี lasting power นานอยู่แล้ว แต่การกระจายเนี่ยจะไม่ได้กระจายตุ้มตามระเบิดเหมือน Sauvage หรือ Sauvage Elixir อย่างนั้นลืมไปเลย มันจะกระจายคล้าย Bois d'Argent หรือ Amber Nuit กระจายประมาณนั้นอยู่ใกล้ๆ เป็น barrier รอบตัวนะครับ แล้วก็ช่วงมันชั่วโมงแรก 2 ชั่วโมงแรกจะกระจายเยอะมากเมตร 2 เมตรได้เลย แต่พอหลังจาก 2 ชั่วโมงจนถึง 9 ชั่วโมงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณศอกหนึ่งก็จะเป็นออร่ารอบตัว ซึ่งก็โยงไปสู่category ต่อไปครับ ก็คือโอกาสที่เหมาะในการใช้ ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันสร้างมาเหมือนเสื้อผ้า haute couture ใส่ออกงานดี ใส่ทุกวันก็ได้ แต่คุณต้องเป็นคนที่มี taste อะมีความ daring นิดนึง เป็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้เหมือนซื้อตามทั่วไปได้ เป็นเสื้อผ้าที่เหมือนกับ tailor-made มาให้คุณ แล้วถ้าเกิดคุณฉีดทุกวันหรือฉีดไปออกงาน ฉีดไปประชุมหรือฉีดไปอะไรเงี้ยมันจะให้ความรู้สึก niche เหมือนกับน้ำหอมที่มัน tailor มาสำหรับคุณให้ความรู้สึกอย่างนั้น แล้วมาถึงเรื่องสุดท้ายครับ ข้อสรุปครับ ผมมองว่า francis kurkdjian เนี่ย ตั้งแต่เขาเข้ามาคุมเรื่องน้ำหอมของ Dior เนี่ยครับ ผมว่าเขาพยายามเอา La Collection Privée เป็นเหมือน haute couture อ่ะมันเป็นเหมือนเสื้อผ้า high-end ที่ต้องใช้ศิลปะในการมอง เพราะว่ากลิ่นที่เขาออกมาเนี่ย Dior Rivella หรือว่า New Look เนี่ยครับเป็นกลิ่นที่ต้องพูดตรงๆว่าฉีดครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ออกอะไรมากลิ่นอะไรวะ คือมันต้องอาศัยระยะเวลาในการตีความระดับหนึ่งนะครับ ผมฉีดครั้งแรกเนี่ยผมแทบอยากจะเอาไปล้างออก มันเหมือนกับศิลปะที่เป็น abstract ครับที่บางทีเราดูเอ๊ะมันสวยยังไงวะเอ้ยแต่ดูดูไปเอ้ยมันมีแบบ artistic อยู่ในนั้น มันมีเรื่องราวมี story อยู่ในนั้นกลิ่นเนี้ยมันทำให้ผมมองลาย La Collection Privée เป็นแบบนั้น ซึ่ง New Look เนี่ยพอผมได้รู้เรื่องราวประวัติที่ผมได้เล่าให้ทุกคนฟังไปเนี่ยมันก็เลยทำให้อยากลองมันทุกๆวันมากขึ้นนะครับและเริ่มเข้าใจคอนเซปต์มันเลยทำให้ผมเริ่มรู้สึกรักมันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมชื่นชม Dior อย่างหนึ่งนะคือผมรู้สึกว่าเขาก็กล้าทำกลิ่นที่ไม่ได้จะออกมาเพื่อมาเอาเงินทุกคนนะเขาต้องการสร้างสิ่งใหม่ๆให้วงการน้ำหอมกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงวงการน้ำหอมนะครับส่วนถ้าเกิดใครอยากจะได้น้ำหอมที่ฉีดแล้วคนชอบคนชมไม่ยากนะครับฉีดได้ทุกวัน everyday ดมแล้วหอมเลย มันก็จะมีพวกลายปกติอย่าง Sauvage Dior Homme Miss Dior J'adore พวกนี้ที่รองรับอยู่แล้วนะครับถึงตรงนี้เนี่ยถามว่า หอมไม่หอม ผมจะไม่ฟันธงแล้วกัน แต่ผมจะบอกว่ากลิ่นนี้เหมาะกับใครไม่เหมาะกับใคร ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ต้องการน้ำหอมที่ฉีดแล้วคนรอบข้างชื่นชม ผู้หญิงชอบ ผู้ชายหลง ต้องการน้ำหอมที่ค่อนข้างหวาน ดมครั้งแรกเข้าใจง่าย ยั่วยวนอะไรอย่างนี้ ผมจะบอกเลยว่ากลิ่นนี้ไม่เหมาะกับคุณ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อแบบนี้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ 1 ต้องการหา signature scent ที่ไม่เหมือนใคร กลิ่น niche กลิ่นไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับ 2 กลิ่นหรูหราไปโทนสะอาดแต่ไม่หวาน 3 ให้ความรู้สึก high-end นะครับ เหมือนเราได้ใส่เสื้อผ้า haute couture หรืองานศิลปะชั้นสูงอะไรเงี้ย New Look จะเป็นน้ำหอมที่เหมาะกับคุณ ข้อสรุปสุดท้ายที่ผมจะบอกครับ ก็คือน้ำหอม New Look ก็เหมือนกับเสื้อผ้าแฟชั่น New Look ในปี 1947 นั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่มีการปฏิวัติวงการเปลี่ยนแปลงสร้างความเซอร์ไพรส์อะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะมีคนต่อต้านเสมอนะครับผมว่าต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าน้ำหอม New Look ของ Dior เนี่ยครับมันจะกลายเป็นตำนานเปลี่ยนแปลงวงการน้ำหอมเหมือนกับเสื้อผ้า New Look ในปี 1947 หรือว่ามันจะเป็นความพยายามในการแตกต่างที่ล้มเหลว จบไปแล้วครับกับการรีวิวน้ำหอม New Look นะครับ ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปลองครับ เม้นต์มาด้านล่างครับว่าคุณเป็นฝั่งชอบหรือไม่ชอบ เข้าใจหรือไม่เข้าใจ เม้นต์มาด้านล่างนะครับ แล้วถ้าเกิดใครครับชื่นชอบการรีวิวน้ำหอมแบบนี้ครับ ฝากติดตามช่อง YouTube Scent of Byrd ด้วยครับ ด้วยการกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ เพราะการกดกระดิ่งเนี่ยถ้าเกิดผมออกคลิปใหม่เนี่ยครับมันจะมี notification แจ้งเตือนไปบอกคุณเลยว่าผมออกคลิปใหม่แล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Scent of Byrd นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องราวส่วนตัวของผมครับทำอะไรที่ไหนวันนี้ฉีดน้ำหอมอะไรหรือว่ารีวิวสั้นๆ เหมือนรีวิวอะไรอย่างนี้เนาะเป็นตัวที่อาจจะไม่ได้รีวิวอยู่ในช่อง YouTube นะครับ สามารถไปติดตามได้ที่ Instagram Scent of Byrd ครับ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook Scent of Byrd ครับในนั้นผมจะมีลงข่าวสารน้ำหอมนะครับ ว่าตอนนี้มีอะไรใหม่ตัวไหนน่าสนใจอะไรเงี้ยครับ มีรีวิวนะครับ เป็นรีวิวคลิปสั้นๆ อยู่ใน Facebook เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เซเวอร์ต้องไปก่อนกับ Dior New Look ครับ บ๊ายบาย